ได้ดอกหนึ่งจากคุณปู่ คนมีแต่หลายคนพี่น้อง Vet du vad? Oh, där kommer plocka där, jag sitter, du sitter och plockar där. นี่ อะไร ยาย plukke. สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะ พบกันเหมือนเดิม วันนี้ย่าดาวก็จะพามาหาเก็บเห็ดคือเก่าละ มาตามมาลุ้น มาอันกับย่าดาวจ้ะ ว่าปู่กับย่าจะได้เห็ดไหมวันนี้ กินก็จะได้เห็ดอะไรเด้อจ้ะพี่น้องมา ตอนนี้ย่าดาวก็เห็นเห็ดแล้วเด้อจ้ะ เห็ดมันปูจ้ะ อันนี้ก็คนหลายอยู่เหมือนเดิมจ้ะ เปิดป่าเดี๋ยวเห็ดมันปูเด้อจ้ะวันนี้ โอ้ โอ้ จุ๋ม ฮะ เนี่ย ไปทางไหนมา เสียงเพื่อนกันจ้ะ โอ้ย ดอกน้อย มีหน่อยเท่าไหร่เด้ โอ้ย อีกนี่จ้ะ มันเห็นนี่ตรงนี้ เหลือตาก็ <laughs> มีแต่รอยคนพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนก็มีแต่รอยคนเดียวจ้ะ แต่รอยคนก็รอยสัตว์ดาก็ไม่รู้แหละ สามดอก นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จะเห็นแวบๆ ไม่แหวกเลยจ้ะ เก็บเลยเด้อจ้ะ คนหลาย คนหลาย แอบเก็บเลย แอบเก็บเลยจ้ะ คนหลายเนาะ ไม่ได้ ไม่เก็บเลยก็ไม่เหลือ เรียกมาทุกคนลุมจ้ะ คนหลายหลายพี่น้อง มีแต่คน ไม่น่าพบกัน แยกกัน เรียกกัน เพราะเป็นสวนสนามเลย โอ้ย มองดูคุณปู่กับหมู่กัน หมู่กันมาก่อนจ้ะ ย่าดาวตามหลังมา Kan du plukke det? โอเค Vi plukker sammen. Ikke problem. Du. คุณปู่ได้ นี่คุณปู่ได้ อันนี้ของย่าได้เนี่ย โอ้ จำจีพี่น้องเอ้ย เห็ดปีนี้ โอ้ Se også. Kjempefin. Litt etter nabo. Gå videre. จ้ะพี่น้อง โอ้ย สองดอกก็เอาละ สามแฮะ จ้ะ สาม โอ้ แตก แตกจ้อย แตก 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 ลึกๆ นี่ย่าดาว นี่ย่าดาวเห็นแวบมาตั้งแต่นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ Open se. Open grass. คอม นี่ พี่น้อง นี่จ้ะ ดอกงามอยู่ ย่าก็เก็บตรงนี้จ้ะ ปู่ก็เก็บตรงนี้ แกว่าได้ Før du hvor mange du plukker? Nei, det prøv det. Hvor mange stykk? 10. Førน่ะ Du plukker her. Før. Ja, nabo der.
Nei, ikke plukke nabo.
Du sa du plukker.
To ganger mer.
Nabo นี่แหละ <laughs> แล้ว plukke เลย บอกปู่ให้เก็บ ชวนเก็บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาเจ็บ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ตาเจ็บยังไม่เห็นดีเลยจ้ะ แต่ก็อยากออกอยู่บ้านหลายวันแล้วหรอ นึกเบื่อๆ ขาดีขึ้นแต่ตายังไม่ดีขึ้นจ้ะ ค่อยๆ เดินหาเอา ลึกๆ นี่จ้ะ ค่อยแหวกเอา เดี๋ยวจะดูยอดให้คุณปู่จ้ะ ดอกใหญ่ สุกหม่องย่าเก็บที่แรกนี่แหละ ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะ ทีนี้แท้ๆ บ่อนคุณปู่เก็บนี่ ดอกน้อยมัน จ้ะ สะสมหม่องละดอกสองดอกไป โอ้ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดโคนฝรั่ง เห็ดปวก เห็ดโคนฝรั่งดอกหนึ่งจ้ะ วันนี้มากู้ได้เห็นดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่งดอกหนึ่ง ไปไป นี่จ้ะ เห็นไหม สองดอกเนาะ ก็ยังดีจ้ะ บอกทางมาเลย ไปจ้ะ ต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านดอกหนึ่งจ้ะ จะกระเน่าแล้ว โอ้ย เน่าคัก กำลังขึ้น สองดอกกันเนาะ พี่น้อง โอ้ย คนนี้มากู้ เดินมาอีกปวกหนึ่งแล้วจ้ะ นี่ แตก จ้ะ หายากคัก หายากเนี่ยแกเอ้ย จ้องจนตาถลนหมดแหละ แต่เจ็บตาอยู่เนาะ โอ้ย ดอกน้อย เอาคือเขา ติแต่ก็เอาด้วยจ้ะ โอ้ ดอกน้อยก็เอายาก สองดอก งามอยู่ โอ้ ดอกหลายดอกอยู่ ต้นดอกน้อยจ้ะ แตก นี่เหลือขัดเอาเนาะจ้ะ ขัดเอา ก็กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มันมองไม่ชัดเจ็บตาจ้ะ ตัวปกติก็สั่นอยู่แล้วที่มาเจ็บตามองอะไรไม่เห็นกันนี่ก็ยิ่งแต่สั่นคัก แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าของกดกล้องกดแม่นไหมจ้ะ หาไปหามาก็ลอดตามได้อีกสองสามดอก สองดอกมั้งนี่ สองดอก แตก พอดีดูบริสิทธิ์แต่เนาะ
Nei, bare første gang jeg sitter. Det går mye, men det kan jeg ikke se.
พี่คอมบากนี่จ้ะพี่น้อง โชคดีที่กลับมาตั้งนี้จ้ะ ก็อยู่ข้างหม่องเก็บเมื่อกี้ ปู่ก็เดินสองรอบตั้งนี้จ้ะ อีกทีจ้ะ เห็ดมันหายากก็ต้องไปอย่างงี้ดิ ไปเร็วก็ไม่ได้จ้ะ จ้ะพี่น้อง เป็นกอเลยตั้งนี้ ปาด จ้ะ เป็นกอเลยไหม โอ้ เป็นกอเลย เป็นกอเลย ไปซักกินดูแล้ว อีกเกินแล้วไปฟ้าใหม่ที่จะฟ้า บอกปู่ บอกจะไปไกลฉันจะได้เก็บ เอาแต่ว่าเอายากเลยจ้ะ มันแน่นกัน มันเป็นกอมันแน่น ดอกน้อยนี่ก็เอาซะเนาะ ดินก็จะหยาไม่ใจดอกจ้ะ มันก็ทางเลย สองดอกนี่ก็ได้ โอ้ย แตก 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 จ้ะ ก็ทางเหมือนเดิม จ้ะ ดอกหนึ่ง ไปสองดอก หน้าตาเขาก็ยังดี พอได้เล็มนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ไม่ใช่น้อยพูดจ้ะ อุ้ย อย่า นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านอีกดอกหนึ่งจ้ะ เดินลางจากหลังกลับลงไปบ้านเด้อจ้ะ เห็ดถ่าน ไม่ได้ปาดดูดอกจ้ะ เอาไปเลยแหละ นี่จ้ะ ใส่ตะกร้าไว้แหละ ตะกร้าห้อยๆ สอง นี่เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งจ้ะ ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะ ยังใหญ่เลยจ้ะ โอ้ เน่าแล้วนี่ ปาดดูกันเนาะจ้ะ เป็นฟ้าคันดูฮุดเลยเด่น นี่จ้ะพี่น้อง ก็เจียวได้ไม่ได้จ้ะ เขาอะไร ปาดดูกันนะจ้ะเนาะ โอ้ อาจจะได้จ้ะ ได้ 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 อะ เดี๋ยวจะฟ้า เอาฟองน้ำออกซะก่อน เอาซะเอาซะจ้ะ ไปเนี่ย ไป นี่เห็ดถ่านจ้ะ ถ่านก็ได้ดอกนึง ใส่เข้าคุณปู่นี่จ้ะ นัก ไป เอาริมซอบดา เห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่งจ้ะ ใส่กับคุณปู่ ของคุณปู่ได้ <laughs> อันนี้ของย่า อย่างเงี้ย นี่ ไปต่อจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ตื่นเต้นจ้ะ ขากลับบ้านจ้ะ โอเพ่นเลยไปจ้ะฟ้า โอเพ่นเฟิร์สตาบินดาฟ้า โอ้โห โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง นี่ตอนย่าดาวก็นั่งกินข้าวตรงนี้แหละจ้ะ พักกินข้าวข้างบนนี่ นี่ ขากลับพี่น้อง ย่าดาวก็ถ่ายรูปจักไปกันจ้ะ เอ้า วิดีโอ โอ้ย พี่น้องมาเด้อ มาเด้อจ้ะ อุ้ย ขนลุก นี่ นี่จ้ะพี่น้อง เนาะ <laughs> ก็ตื่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละกลุ่มแรกของปีวันนี้จ้ะ ก็เอาไม่ได้อันนี้ นี่ เออ หมุนลงจะกลับบ้านมาเห็น มีแรงพี่น้อง เอ๊ะ โอ้ย เหนื่อยหลายข้ามน้ำมา จ้ะ ปู่เก็บ ปู่ก็ได้พบกันแล้ว ให้ปู่เก็บจ้ะ งามๆ ฝรั่งเก็บเห็ด Ta den nå. Baby ikke. Der er stolen. Hukkeเลย โอ้ เห็นอีก เห็นดอกน้อยข้างในจ้ะ ก็เอาได้ โอ้ย ไป โอ้ มีแรงใจ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดจ้ะ นี่ นี่ เห็นแวบแวบมานี่ เอ้ย กะข้างกันไม่เก็บไม่กี่ คุมไม่กี่เลยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เห็นเห็ดขาลงนี่จริง พี่น้อง ขากลับบ้านจ้ะ แต่เห็ดขากลับบ้านจริงๆ เลยนี่ นี่จ้ะ ชื่นใจ ชื่นใจ นี่จ้ะพี่น้อง บางคนก็ว่าตัวนี้ก็กินได้ แต่ย่าดาวไม่เคยกินจ้ะ ย่าดาวไม่เคยกิน ก็คล้ายผึ้งขาลายแหละ เห็นเพื่อน แม่เพื่อนเก็บไป นู่นดอกนึงจ้ะ แต่เห็นจ้ะ ย่าดาวไม่กินแล้วก็ต้องอีกดอกนึงจ้ะ แต่ย่าดาวก็ไม่กินคือเก่าจ้ะ ไม่กินเราก็ไม่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ว่างั้นว่างี้จ้ะ เรากินได้ตามที่เราเคยกินจ้ะ ไม่มั่นใจเราก็ไม่เก็บ ว้าว Fin. ว้าว Kjempefin. เออ คลุกเลย นี่เราก็มาอีกป่าหนึ่งละพี่น้อง ปู่เห็นจ้ะ เฮ้ย นี่ไงนี่ เอ้ย ดอกงามเนาะ Fin. Kjempefin, vet du faen. คุณปู่เก่งมากเลย เห็นเห็ดพี่น้อง Da, ser du en stykk der. Åpen. ไปจ้ะ เดินดูต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นดอกนี้เหลืองๆ มานี่ นี่ ส่องแดดสะท้อนแดดให้เห็นเลยจ้ะ นี่ดอกนึง โอ้ย อีกสองดอกตะกี้นี่ อยู่ชันชันดอกจ้ะ แต่ก็ดีใจได้เห็นนะจ้ะเนาะ นี่งามเลย หลังจากคุณปู่เห็นแล้ว ย่าดาวก็เดินหาก็เห็นจ้ะ โอ้ พี่น้อง ดอกนี้ย่าดาวเหยียบเต็มตีนเลย เอาซะละ เหยียบเองเนาะ ตามถ่ายคลิปคุณปู่ ไม่ใช่ดอกเดียวซะละ หลายดอกอีกต่างหาก โอ้ย ตายตาย ขอโทษจ้า ไม่ได้ตั้งใจ เต็มตีนหมดเลย ตาย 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 พี่น้อง ย่าดาวเหยียบหมดละ แต่ก็เอาแล้วเด้อจ้ะ เพราะเจ้าของเหยียบเอง โอ้โห โอ้โห นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันปูยังเก็บไม่หมด บ่อนดัง <laughs> คนนึงก็เหยียบ คนนึงก็ทิ้งเห็ด เอา นี่อีกจ้ะ ดอกน้อย เอา เอา นี่ก็ ย่าดาวว่าแต่เห็ดอะไร ไปว่าแต่เห็ดเอง กินไม่ได้ ไปหักดูจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เห็ดไอ้หนังไก่หนังแกะขาวจ้ะพี่น้อง หลายปีแล้วย่าดาวเพิ่งเห็นเด้อจ้ะ ย่าดาวว่าแต่เห็ดอะไร ก็เลยไปแกะดู มีคนลอยเดินเหยียบมาอยู่นี่ ย่าดาวเอาคือเก่าจ้ะ นี่ เดี๋ยวเพิ่งมันไปแหละ หลังนั้นเราขึ้นจากไอ้ที่นั่นมาแล้ว ก็ได้เห็ดมาเรื่อยๆ อยู่จ้ะ แต่เห็นดอกนี่เนาะ จักดอกหนึ่ง สอง สามดอก หมู่กันว่ามาตรงนี้แล้ว เขาขึ้นมาก่อน เขาเห็นตรงนี้จ้ะ แต่เขาไม่เห็นเห็ด ว่าเนาะจ้ะ เห็ดมันป่ามันรก เป็นของใครคนนั้นก็ได้จ้ะ เอาคือเก่าดอกหน่อย ปกติป่านี่จิเต็มป่าเห็ด มันจะเห็ดมันปูจ้ะ แต่ปีนี้เห็ดหายาก เมื่อกี้เก็บตรงนั้นพี่น้อง นี่มาตรงนี้จ้ะ แล้วเห็นแวบๆ นี่ นี่เห็นนี่แวบๆ มา เนื้อหลืบนี่จ้ะ ปากก็อมลูกอม <laughs> เหนื่อยจ้ะ คนเป็นเบาหวานเนาะ ต้องหาลูกอมติดกระเป๋าไว้เด้อพี่น้อง คนเป็นเบาหวานจ้ะ แล้วต้องหาลูกอมติดกระเป๋าไว้ คนเป็นเบาหวานมันต้องได้เย็นๆ โอ้ นี่อีกพี่น้อง นั่งรอเห็นแล้ว <laughs> โอ้ย มาเนี่ย โอ้ย ยิ้มไม่นั่งทับ พี่น้องเห็นไหม จ้ะ ว้าว มันอีก <laughs> ว้าว พี่น้อง มองดูก่อนเดี๋ยวว่าเจ้าของได้กดอัดไหม <laughs> จ้ะ โอ้ย บ่อนยายจุ๋มนั่งกินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยายจุ๋มว่าเขาหาแถวนี้แล้ว เอาอยู่เป็นของย่าดาวนะจ๊ะเนาะ จ้ะ งามพี่น้องงาม จ้ะ เก็บ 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 เพื่อแตก แตก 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 มันติดเอะอะไรนั่นเนาะ โอ้ มันติดหญ้า หญ้ามันรกคักเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้คุณปู่ก็นั่งพักจ้ะ ย่าดาวก็เก็บ คุณปู่นั่งพักตรงไหน ย่าดาวจะเห็นเห็ดเด้อ ปีนี้ <laughs> อุ้ย นั่งดีๆ ก่อนจ้ะ โทษ นี่ขอนั่งดีๆ ก่อน ปวดขา จ้ะ เอาที่มาก่อน อาจจะไม่ชัดเนาะจ้ะ แต่ว่าก็นั่น นี่เด้อเห็ดนะจ้ะ เห็ดปีนี้มันไม่มาก ถ้าไม่เห็นดอกนึงก็จะไม่เห็นเลย สอง ใส่ตะกร้าจ้า จ้ะพี่น้อง โอ้ย ขึ้นตะกร้าวาบเลยจ้ะ หาต่อจ้ะพี่น้อง หาแถวนี้แหละ ดอกนึงจ้ะ มันปู ดอกน้อยค่ะ จ้ะ ดูตาก็คือ ดอกนึงจ้ะ มันปู ดอกน้อยค่ะ จ้ะ ดูตาก็คือ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ลืมให้ดูเห็ด ให้ดูเห็ดกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เห็ดที่เราได้วันนี้จ้ะ อันนี้ ตอนนี้ นี่จ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะเนาะ ไป ขอบคุณทุกคนจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ อีกครั้งจ้า